น้องที่พี่ลุงนะคะตัวแทนจากสโมสรภูเก็ต FC วันนี้มีความยินดีมากเลยค่ะที่มาทำกิจกรรมร่วมกับน้องๆนะคะ ที่โรงเรียนภูเก็ตวิทยา
วิทยาลัยนะ วิทยาลัย
ภูเก็ตค่ะภูเก็ตภูเก็ตวิทยาลัยขอโทษนะคะ
ภูเก็ตวิทยาลัยนะครับ
อันนี้จะเป็นพี่ๆนักบอลนะคะซึ่งเป็นเหล่าซุปตาร์ที่น้องๆรู้จักบ้างรู้จักบ้างเพราะว่าจะมีหน้าใหม่เข้ามาค่อนข้างเยอะเหมือนกันคนไหนรู้จักบ้างยกมือ เนเนวี่ค่ะเนเนวี่นะคะ แม่เราไปฮัลโหลน้องๆหน่อยค่ะ ไปฮัลโหลเลยค่ะเนเน่พูดไทยได้ถามอะไรตอบเลย เนเน่หน่อย
ครับ
ไม่ได้เลย เรียนสหวงค่ะ ค่ะต่อไป มิสเตอร์วิรจันทร์
อาภวิทย์เพ็งจันทร์นะครับ เล่นตำแหน่งกองกลางครับ
ค่ะท่าน
ครับชื่ออารันเกนะครับ เล่น กองหลังครับ
ค่ะต่อไปค่ะ
คนนี้คนนี้เป็นเด็ก
ได้เหมือนกัน
คนนี้
โอเค นะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับสู่โครงการ สโมสรภูเก็ต FC นะครับคลินิกฟุตบอล โรงเรียนต่างๆ ในจังหวัด Phuket ก็ปฐมฤกษ์เริ่มต้นกับโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัย นะครับ แล้วก็ ช่วงนี้สโมสรยังนะครับยังยังไม่เปิดฤดูกาลนะครับ เราก็ตระเวนไปคลินิกสอนฟุตบอลให้แต่ละโรงเรียนภายในจังหวัด Phuket
นี่ค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวเชิญเข้าสู่ด้านหน้าเลยค่ะเชิญค่ะ
อ่ะ สวัสดีโค้ชตู่มาแล้วนะครับ
ค่ะ
อ่ะ
พี่ๆเลยค่ะเชิญค่ะ
ตบมือต้อนรับหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ นิคมเกิดแย้มนะครับโค้ชอ๋องนะครับ ผู้ช่วยผู้สอนนะครับชัยวัฒน์หนุนการเมือง นะครับโค้ชผู้รักษาประตูนะครับมิสเตอร์คามฟิลิปนะครับ โค้ชผู้รักษาประตู
เอ๊ะ
แนะนำนักเตะไปหรือยัง
แนะนำแล้วค่ะ
เรียบร้อยหมดแล้วนะ กล่าวเบื้องต้นไปแล้วต้อนรับแล้วเกี่ยวกับโครงการ
ค่ะ
ผมก็ อ่าก็ยินดีนะครับ ที่ได้มา ทำงานที่จังหวัด Phuket นะครับ แล้วก็ได้มาพบ น้องๆทุกคน แล้วก็ที่สำคัญก็คือคนที่มีใจรักฟุตบอล ครับ ส่วนหนึ่งก็คือทีมงานทั้งหมดเนี่ยที่มาก็คือ ที่มาอยู่ Phuket ได้ก็เพราะว่าฟุตบอลฉะนั้นเราก็อยากจะทำในสิ่งที่ อ่าภูเก็ต FC เนี่ย หรือชาวจังหวัดภูเก็ตเนี่ยให้ได้มีใจรักฟุตบอลเพื่อเป็นกีฬาที่ หนึ่งอย่างน้อยๆก็เป็นเรื่องของออกกำลังกายครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดทั้งหลายที่เราต้องหลีกเลี่ยงนะครับและสุดท้ายก็คือในเรื่องของความเป็นอาชีพนะครับถ้า ใครที่สามารถเขาเรียกอะไร เรียนรู้แล้วก็เพิ่มทักษะในเรื่องของฟุตบอลได้ดีเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยมีคุณค่าในเรื่องของทักษะฟุตบอลแล้วก็ สามารถนำทางไปสู่อนาคตได้นะครับจะเทียบได้อีกอย่างนึงก็คือนักฟุตบอล นักฟุตบอลไทยเนี่ยค่าตัวตอนนี้เป็นแสนแล้ว เราจบปริญญาตรีบางครั้ง ทำงานได้แค่ประมาณหมื่นกว่าบาทต่อเดือน นะครับแล้วณปัจจุบันเนี้ยเดือนหนึ่งนักฟุตบอลรับกันเป็นแสนแล้วถ่ายทอดนะครับไม่ไม่ว่าวันนี้จะได้เล็กๆน้อยๆหรืออาจะมากน้อยเท่าไหร่ก็ขอให้ได้มีมีส่วนสัมผัสแล้วก็ได้เข้าไปอยู่ ในส่วนร่วมของภูเก็ตเอฟซีนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม ครับ
อ่ะ ชั้นอะไรครับเนี่ย นักเรียนชั้นอะไรฮะ
หน้าหน่อย เราตัวเล็ก โยโย่ครับเห็นไหม โยโย่ ช่วยกันเชียร์เอ้าเชียร์กัน โอเคโอเคโอเค ไม่กล้า สองสองสอง ใครไม่มีคู่ใครไม่มีคู่ นั่งลงนั่งลง โอเคเดี๋ยวเราจะแบ่งเป็นสี่ฐาน นะครับเดี๋ยวจะแบ่งเป็นสี่ฐาน เดี๋ยวก่อนอื่น ก่อนอื่นเดี๋ยวจะยืดกล้ามเนื้อนะครับเดี๋ยวให้พี่เขาทำฉะนั้นเดี๋ยวจับมือเป็นวงกลม นะครับ นะแล้วก็เดี๋ยวปฏิบัติตามที่เขาอ่ะทั้งหมดยืด อ่ะจับมือวงกลมเลยเร็วครับตามตามเร็ว โอเคเดี๋ยวตามพี่เขานะ โอเคทำตามเลยครับ แยกเท้าแยกเท้าโอ้โห
ขอเพียงแรงใจคนไทยด้วยกัน ให้เต็มทุกสนามที่บอลแข่งขัน วันนี้เตะบาลไทย
ตอบด้วยเหรอ
เชียร์ทีมไทย ก็แค่นั้น บอลนอกแค่ดูเพื่อสะใจ แต่บอลไทยอยู่ในสายเลือด งามงามและแดงดงแดงเดือด เพราะเลือดฉันยังเป็นเลือดไทย แต่เราหวังให้บอลไทยก้าวหน้า ขอเชิญมา
หน้าหน้าหลังหลังหน้า หลังหลังไปข้างหน้าเออนั่นแหละ เก่งเก่ง ผ่าน เตรียม หนึ่งนาที เท้ากับ นะ ช่วยกันเชียร์ เชียร์กันหน่อย ครับคนไหนครับ ยกมือยกมือ ใครตอบได้ยกมือ
คนที่ยกมือก็มีสิทธิ์ที่จะตอบและตอบถูกได้รางวัลทัน ทีเพราะงั้นกล้าที่จะแสดงออก
อ่ะยกมือชื่ออะไรลูก อ่าโอเคเอามารับรางวัลเลย
นะ ให้เลยเหรอ ให้เลยให้เลยให้เลย
ใจง่ายใจง่าย
ง่ายไปไหม
โอเค
สามที่สอง
เออคนละคำถาม
อ่ะพี่เบิ้ม อ่าพี่เบิ้มถามว่าโค้ชประตูที่แนะนำไป ชื่ออะไรนะ
เออเออ
อ่ะคนยกมือมีสิทธิ์ตอบก่อน
ชื่ออะไรครับ เฮล ถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปด้วย ใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย จับมือจับมือด้วย
อ่าคำถามหนึ่งอาจารย์ถามหนึ่งว่า
ลูกสาวกันมาเลยนั่นเนี่ย
เอาใครตอบได้นี่คืออะไร
โก้แล้วอ่าภูเก็ต FC ฉายาอะไรครับฉายา
กิเลนใต้
เฮ้ยยกมือดิยกมือดิเฮ้ย
เลนใต้ผายใจ
ไหนใครตอบใครตอบยกมือก่อน ตอบว่า
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว ฮะ
คำถามคือฉายาของสโมสรภูเก็ต FC คืออะไร นานมาแล้ว
ถูกไหมถูกไหมถูกไหม
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
เอาเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
เฮ้ย
เพจเพจนู่นเพจเพจเพจแฟนเก่าบอกเพจ
อ่ายกมือยกมือ
ใครจะตอบยกมือ ตอบดังๆ
อะไร
ฉายาสโมสรภูเก็ตก็ตอบว่าเดอะฮัก ยักษ์เขียวเลยเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ ครับ
ใช่
The Islander ฉายายังไม่ถูกต้อง
อ่าอ่านู่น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 
ให้เรามีทั้งภาษาไทยและภาษา
อ่าถูกต้อง
ดัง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 
อังกฤษ
อ่าถูก
ติดตามหรือว่ามีข้างหลังสะกิดนะ ติดตามหรือว่าข้างหลังสะกิด
โอเคได้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่คำถาม เอาผมผมก่อนผมก่อนอ่าอ่าอ่า ฟุตบอลเล่นในสนามกี่คน ยกมือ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 
สิบเอ็ด
เอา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 คนนี้ก่อน
ยี่สิบสองทีมละสิบเอ็ดครับ
ทีมละสิบเอ็ดยี่สิบสองคนอ่าโอเคถูกต้อง
กรรมการ
กรรมการยกมือเลยเลย โอเค
แล้วนะคะหนึ่ง รอรอหน่อยอะ
โอ้เนริบี้ถามง่ายมากเลยเนริบี้ถามอินอังกฤษเลย
อ่า
understand อีก
เด็กฟังออก
อ่า
เดดี้พูดเดเด้พูดภาษาไทย
ผมก็งงภาษาอังกฤษเหมือนกัน
ก็ถาม
ได้
นะเนี่ย
ว่านะครับ name of Phuket เอฟ ซี Stadium name of Stadium name นะใครชื่ออะไรยกมือ
ยกมือหนึ่งสองสาม สุรกุล
No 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 no
เอาเลือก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 
ใครตอบโบราณกู
อังกฤษด้วยอังกฤษด้วยต้องฟูลเลยฟูลเลย
อ่า
อ่าอังกฤษอังกฤษ
ยกมือยกมือยกมือ
ยกมือไม่มั่นใจฮะ
คอสุรกุลสเตเดียม
อะไรนะ ออสุรกุลคืออะไรวะ ฮะ ฮอสุรกุล
สเตเดียม
ฮอเลยเหรอห้องโถงเลยเหรอ ฮอเลยเหรอเรียกฮอเลยเหรอไม่ใช่อ้าวใครตอบฮออะไรฮออะไรวะฮออะไรไม่มีฮอ
พอนั้นมันในร่ม
เฮลิคอปเตอร์หรือเปล่า เร็ว สนามกีฬากลาง ใช้ชื่ออะไรภาษาอังกฤษ
English name ว่ายังไง
คุณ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 ใช่แล้วสุรกุลช่วยอะไรเรา
ง่ายมากเลย
สุรกุลสเตเดียมอ่าใช้เปล่า
อ่า
ใส่ฮอทำไมวะ
ก็ฮอสุรกุลเขาเรียกว่าเรียกว่าสุรกุล
นี่ถ้าไม่มีฮอถูกแล้ว
เหลือเยอะคิดเองไม่เป็นนะ
ไม่ทันแล้ว
บอกจอร์จี้ใส่เบอร์อะไร จอร์จี้ใส่เบอร์อะไร
สิบเบอร์สิบ
ยกมือยกมือยกมือ
ชิบหายไปล้าง
ฮะ
เบอร์สิบ ไอ้เจมส์ลุกไอ้เจมส์ ไอ้
แหมฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่อง
เหลือน้อยละเหลือน้อยละ
พี่เจมส์แกชัวร์
พี่บอลคิดยังพี่บอลคิดอะไรยัง
อ่าอ่าอ่า
เอ้ฟิลิปอยากจะถามหนึ่งคำถาม
ถามยากว่ะ
ถามว่าตัวอะไร
อ๋อยังเหรอ
ชื่อโค้ชภูเก็ต
ชื่อจริงชื่อจริง
FC ชื่ออะไร
ชื่อจริงชื่อจริงนะชื่อจริง ชื่อจริง
เอาชื่อเล่นชื่อจริง
ชื่อ ชื่อจริงดิชื่อจริงดิตอบมาเลยชื่อจริงนามสกุล
เออ
เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
Head coach head coach
อนุรักษ์สีเกิดเออว่าไป
ชื่ออะไร คนไหน head coach อ่ะคนไหน
สะกิดเลยดิ
ยกมือได้ head coach คนไหน
เออ
อ่าไม่มีอีกตรงนี้ คนนี้อ่า head coach ชื่ออะไร ชื่ออะไรครับ
ชื่อเล่นก็ได้ชื่อเล่นก็ได้
ชื่อเล่นก็ได้
อ่า
ตอบเลยตอบเลย
เอาชื่ออะไรพูดดังๆพูด
ตัวอะไร
ชื่อชื่อจริง
ชื่อเล่นนะชื่อเล่น
เอาชื่อเล่นเอาชื่อเล่นเอาเร็ว
เอาหนึ่งสองสามมั่นใจ
เอาเมื่อกี้น้องว่าอะไรนะ เอาได้ยินไหมจ๊ะ
ถูกไหม
ถูกไหม
โอตู
เอาอีกทีเอาอีกทีเอาอีกที
อะไรมั่นใจมั่นใจตอบ
มั่นใจตอบ
มั่นใจ
อ่าโอเค
ไอ้ปลาขี้ติดตูด
ไปรับคนตูเลยค่ะ
แล้วกินแตงโมไม่
พี่อาร์มก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ พี่บอลได้ยังคำถาม ถามอะไรดี
มาดีใจด้วยว่าอะไร
โอ้โห กรรมการภาษาอังกฤษ เรียกว่าอะไร
ยกมือยกมือกรรมการกรรมการ
เรียก president เรียก chairman เรียกอะไร
ฮะ
referee ถูกเปล่าอ่า
โอ้
โอ้จริง
เขาเรียกว่าเออ
แต่มันเทนเนี้ย
สโมสรหน่อย พี่เบิ้มคนไหนอ่ะ พี่เบิ้มอ่าพี่เบิ้มนนทพันธ์ใส่หมายเลขอะไรฤดูกาลที่แล้ว
มันก็ถูกสักเบอร์แล้วเอา
มือมาเลยยกมือมาเลยโอกาส
ยกเลย ทีละเบอร์แล้วสลับ
บอกไปด้วยเลขที่ด้วย
ไม่เบอร์สี่ก็เบอร์ห้า
ยกมือ
เบอร์เจ็ดยังไม่ถูก
เอาเบอร์เจ็ด
มาตัวหลัง
เบอร์ห้ายังไม่ใช่
สามค่ะ
ฮะ เบอร์สิบเอ็ดก็ยังไม่ถูก
เบอร์สามครับ
เบอร์สาม
ได้แล้ว
อ่ะสามยาละสามมาตวงแล้ว
สามเจ็ด
สิบสาม
ยกมือยกมือ
ยี่สิบสามยี่สิบสามค่ะ
สามเจ็ดสาม
ไม่ใช่เนี่ย
เอาทางนี้ทางนี้ทางนี้
สามสิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบสามค่ะ
ยี่สิบสามยังไม่ใช่
ยี่สิบเจ็ด
ต่อไป
ใช่หรอ
ใช่
ใครบอกมา ไม่มีเอาสามเจ็ดไม่มีไม่ใช่ อ่ะลุกขึ้นมาถูกต้อง
สามสาม เอาไม่สาม
เออก็สามเจ็ดสามสอง
อ้าวมันไม่ซ้ำกับพี่เบิ้มเหรอ
โอ้ย
ว่าอ้ำเนี่ยอายุเท่าไหร่ โอ้ ตัวเองแหละมีตัวเอง มีตัวย่อมีคำใบ้อะไรไหมเลข
ได้แล้ว
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดอันนี้สิบเจ็ดสิบเจ็ด
สิบเจ็ด สิบห้า
สามสิบ
ได้แล้ว
ยี่สิบเอ็ด
สิบเก้า
ยี่สิบเอ็ด
ยกมือยกมือ อ้ำอายุเพียงสิบห้าปีนะครับตอนนี้ก็เซ็นสัญญากับสโมสรแล้วนะเป็นนักเตะอนาคตของสโมสร
ถามหนึ่ง ตอนนี้ครับ อยากถามว่าตอนนี้ภูเก็ต FC เล่นอยู่ดิวิชั่นอะไรแล้วก็ปีที่แล้ว อยู่ลำดับที่เท่าไหร่ อ่ายกมือยกมือเลยไหมถ้าใครเป็นแฟนคลับฟุตบอลต้องรู้แล้ว
สิบสาม ยี่สิบเจ็ด สิบเจ็ด
เร็วเร็วเร็ว
สิบสาม
เร็ว
เอายกหนึ่งสองสาม
อ่ายก
สิบสาม
อะไรนะ
ลี
ลีกลีกลีกดิวิชั่นอะไรครับ
ดิวิชั่นหนึ่ง
อ่าอันดับ
สิบสาม
โอเคถูกต้องครับ
โอ้ยแฟนคลับตัวจริงเลย ยังงงอยู่เลยถูกยังงงอยู่เลย
มาเมียปิดหน้าก่อนทีนึง
อ่ะพี่เสริมนิดนึงนะครับ หลักๆของเราเนี่ยลีกสูงสุดของฟุตบอลไทยเราคือไทยพรีเมียร์ลีก นะครับหรือ ที พี แอล ไทยพรีเมียร์ลีกหรือไทยลีกสั้นๆนะครับ Phuket เราอยู่ในดิวิชั่นหนึ่ง นะครับแล้วก็ดิวิชั่นสองลีกภูมิภาคแต่ละภาคจะอยู่ ดิวิชั่นสองตอนนี้เราอยู่ดิวิชั่นหนึ่งฤดูกาลที่แล้วเราอันดับสิบสามจากทั้งหมดสิบแปดทีม นะครับ จากทั้งหมดสิบแปดทีมนะครับเราต้องการขึ้นไทยลีกนะครับก็คือต้องอันดับหนึ่ง สอง สามเท่านั้นถึงจะขึ้นไทยลีกได้มาลีกสูงสุดเป้าหมายเราคือต้องการขึ้นไทยลีก นะเพราะงั้นคำถามต่อมาในเรบี้มาถามเลยว่าแล้วรู้ไหมสโมสรเราประธานสโมสรชื่ออะไรครับ
อ้าว
ยกมือแล้วยกมือแล้ว
พันเจริญลาภ
เอาชื่อนะให้ถูกนะ
ใช่
ยกมือให้คนได้แล้วให้คนอื่น
สะกดด้วยนะสะกดด้วยนะสะกดด้วยนะ
ใคร ผ่านหน้าสนามกีฬาบ่อยๆ
เอ้ย ทำงานอะไรทำงานอะไร
ยืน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 ถ่ายรูปยืนยืนอย่าย่อดิยืน
อยาก
สอนของเราคือท่านประมุขอัจฉริยะฉายนะครับท่านเป็น คำถามต่อมาเลย
คำถามต่อมา มีสองคำถามในในคำถามเดียวกัน ชุดเหย้า ของภูเก็ตเอฟซีสีอะไรชุดเยือนภูเก็ตเอฟซีสีอะไรแล้วคิดว่า น้องๆคนไหนที่ตอบถามอยากจะเจอทีมไหนมากสุดในเมืองไทยระหว่างภูเก็ตเอฟซีกับทีมอะไรอ่านะ ลองดูลองดูเอาทีมในฝันเลยทีมในฝันเลย ต้องการให้ภูเก็ตเอฟซีเจอทีมอะไร
คำถามแรก
อ่า
เสื้อทีมเหย้าคือเล่นในบ้านทีม Phuket ใส่สวมเสื้อสีอะไร เวลาออกไปเยือนทีมสโมสรอื่นเราใส่สีอะไร
แล้วทีมในฝันที่เราอยากให้เจอภูเก็ตเอฟซีคือทีมอะไร
ใครยกมือ
ยกมือยกมือถูกใจเดี๋ยวเผื่อถูกใจโค้ช
เขียวดำเขียวดำ
เอาเลยยกมือ
เขียวดำ
ยกมือแล้วพี่โชพี่โช
ไอ้อ่ะยกมือ
อ่ามั่นใจ
มั่นใจ
ทีมเหย้า
ทีมยาวเว้ย
เจ้าทีมบ้านเจ้าบ้านเจ้าบ้าน
ทีมยาวเลยยืด
อ่า อ่าแล้ว
แล้วสโมสรที่อยากเจออยากพบ
ใครฟัน
เมืองทอง FC
โอเคโอเคอ่ามาลุกมารับกับ
โอเค อ่า
อ่า
เอออยากเจอทีมไหนอ่ะ
อ่าโอเค
โอ้นี่แสดงว่าติดตามมาดี
ยอด
รู้หมดเลยอ่ะรู้ข้อมูลหมดเลย
อ่ะเสริมความรู้นิดนึงนะครับ
ความรู้ความรู้นิดนึง
สโมสรของเรานะครับสี นะเขาบอกว่า Phuket สีประจำจังหวัดสีอะไร เฮ้ย สีประจำเราคน Phuket ปะเนี่ย ฮะสีประจำจังหวัดเราสีอะไร ฮะ Phuket เป็นสีอะไร
สีฟ้า
แล้วคิดว่าจังหวัดเราสีอะไร
สีฟ้า
ฟ้าอะไร
ฟ้าขาว
ฟ้าขาว
Phuket เยี่ยม
นะครับสีประจำเดียวกับโรงเรียนเราไหม
ใช่ครับ
นะครับสัญลักษณ์ของ สีประจำสโมสรของเราคือสีเขียว นะครับเขียว บนพื้นขาว มีลูกกิเลน นะครับลักษณะด้านหลังของกิเลนนะครับที่เขาบอกว่าหลังเต่า นะกิเลนทำไมต้องเป็นสีเขียว นะครับเพราะเขาบอกว่าจังหวัดเราเป็นจังหวัดที่มีทะเล นะครับและทะเลที่สวยก็ต้องเป็นทะเลพื้นสีเขียว นะครับ กิเลน อยู่ นะครับ พื้นที่น้ำทะเลสีเขียวนี่คือเป็นที่มาของสีสโมสรสโมสรเรา จังหวัด Phuket จริงแต่ทำไมไม่ใช้สีฟ้านะครับก็เลยมีคำตอบว่าที่เป็นสีเขียวนะครับเพราะ เป็นสีของน้ำทะเล นะเวลาเราไปทะเลเราเจอทะเลสีสวยๆเนี่ยมันไม่ได้ออกฟ้านะมันออกสีครามสีเขียวใส นะครับเพราะงั้นคือเป็นที่มาของสีเสื้อสโมสรเรา นะครับนะ โอเคคำถามต่อมา มีอะไรอีกไหมใกล้แล้วใช้เวลาพอสมควรแล้ว ให้ความรู้ไปพอสมควรอ้ามอ่าอีกคำถามนึงเนาะ
เกม
อีกแล้วอ่ะไม่ต้องถามส่วนตัวเองแล้วนะเอาสโมสร นะ
เกม
มาเร็ว
เออใครตอบได้นั่งเร็ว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  นะใครตอบได้ยกมือเร็ว เนี่ย ใครตอบได้ไหม อ่ายกมือยกมือยกมือเร็ว เร็ว อ่าเร็วเร็วเร็ว
เนี่ยเลยลืมไปหมดแล้ว
ได้ไหมได้ไหม
อ่ะ
ได้ไหม
ไม่ใช่อร่อยหอยใหญ่
อาจารย์นี่ได้ตลอดเลยน้องโอมเนี่ย
อะไรนะเพลงอะไรมะ
มีไหม อร่อยอะไรอร่อยอร่อยอะไรเร็ว
มันสุราษฎร์
หอยใหญ่ไข่แดง ตอนแรกจะจะไข่ใหญ่หอยแดงแล้ว
คิดอย่าเร็วผู้ชายนั่งคิดอย่างเดียวเลยรีบคิดเร็ว ไข่มุก โอเค เอาไปคนละดวงคนละดวง นะ
เอาคนนี้เสียงดังเมื่อกี้ให้ไปเลย
ลำเอียงวะเนี่ยลำเอียงวะ ถูกใจให้เลยนะครับ คำขวัญเพิ่มอีกนิดนึงทำไมใช้คำว่า The Islander นะครับจังหวัดภูเก็ตของเราเป็นเกาะแต่เวลาใช้คำศัพท์แล้วก็ไม่ได้ใช้ชาวเกาะ นะครับมันดูไม่น่าเกรงขามสโมสรแต่ละสโมสรต้องมีรูปสัญลักษณ์ที่ น่าเกรงขามดูข่มขวัญคู่ต่อสู้ นะครับไม่ใช่มาพาลงมาหวานหวาน มันดูไม่น่ากลัวนะครับทีมอะไรทีมชาวเกาะมันก็จะดูไม่ดุดันนะมันเลยต้องเปลี่ยนเป็นนะ อะไรแล้วเอ่อฉายาที่ใครได้ไปฉายาของเราคืออะไรนะ ฮะขุนศึก ทะเลใต้นะครับ เราจะติดอยู่ทางทะเลอยู่ ใหญ่อาตบมือให้หน่อยโอ้โหตอนที่เดินไปให้เลย นะครับคำขวัญของเราเอ้ยคำขวัญฉายาของสโมสรเราขุนศึกนักรบไม่เหรอนักรบใช่ป่ะ
ขุนศึก
ขุนศึก
ทะเลใต้
ทะเลใต้นะ ขุนศึกทะเลใต้นะเปลี่ยนมาหลายทีแล้วทีนี้สรุปแล้วคือ
ขุนศึกทะเลใต้
ขุนศึกทะเลใต้นะครับนะเป็นฉายาใหม่ตอนแรกๆใครก็ยังเข้าใจว่าเป็นกิเลนทะเลใต้อยู่ตอนนี้เราเปลี่ยนแล้ว นะครับ ท่านยืนยันนะแล้วก็กิเลนเป็นสัตว์เทพนิยายที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ นะก็เป็นที่มาของสโมสรก็ให้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆ อ่ะเดี๋ยวให้อาจารย์สุเทพ
ถ่ายรูปเลยถ่ายรูปไปกันถ่ายรูปกัน เดี๋ยว นะครับ ที่เสียสละมา ร่วมกิจกรรมของเรานะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่มาให้ความรู้กับพวกเราด้วย นะครับไม่มีอะไรมากนะครับก็อยากฝากภูเก็ต FC นะครับถ้ามีโอกาสไปสนามช่วงการแข่งขันดิวิชั่นสองเนี่ยมันจะเริ่มอยู่ช่วงประมาณเดือนมีนา นะครับ ครับดิวิชั่นหนึ่งนะครับ นะช่วงเดือนมีนาฉะนั้นติดตามนิดนึงในหน้าเพจหรืออะไรเงี้ยนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ ของชื่ออะไรนะ Phuket เอฟซีนะครับ นะครับหน้าเพจได้เลยแล้วก็เข้าไปดูว่ามีข้อมูลอะไรบ้างมีตัวต่างชาติอะไรบ้างมีใครมาใหม่ซื้อตัวใครอะไรมาบ้างนะครับแล้วเราได้ติดตาม นะครับตอนนี้ก็ได้ข่าวก็คือมีพวกบราซิลพวกอะไรมา ฉะนั้นเราก็ได้ติดตาม ครับที่หน้าเฟซบุ๊ก ภูเก็ต ภูเก็ต FC นะครับเข้าไปได้เลยพิมพ์ภูเก็ต FC ปั๊บก็จะขึ้นมาแล้วก็ดูข่าวข่าวสโมสร นะครับ งั้นก็ไม่มีอะไรมากก็ ให้พวกเราตบมือให้ตัวเองเลยด้วยครับ แล้วก็อย่างก็คือขอขอบคุณท่านอาจารย์นะครับที่ ติดธุระให้พวกเราแล้วก็ได้มีโอกาสกัน ครับโอกาสหน้าถ้ามีโอกาสก็ ยินดีที่จะมาให้ความรู้นะครับ งั้นก็ขออนุญาตให้ทุกคนถ่ายรูปร่วมกันอีกครั้งหนึ่งครับผมอ่ะพวกเรายืน ก็หันออกไปอย่างนี้เลยดิ
ใช่ค่ะ
เชียร์กันหน่อย
ให้บอลไทยพังงานในเอเชีย ช่วยกันเชียร์เอ้าเชียร์กันหน่อย